บรรดาผู้นำในอดีตที่กุมความลับนี้ไว้ ต่างคิดจะรักษาอำนาจไว้โดยไม่แบ่งปันให้ใคร พวกเขาปล่อยให้คนอื่นๆ มีชีวิตอยู่โดยไม่รู้ความลับนี้ ผู้คนทั่วไปต้องออกจากบ้านไปทำงาน ทำเสร็จก็กลับบ้าน พวกเขาต้องใช้ชีวิตไปวันๆ โดยปราศจากพลังอำนาจใดๆ ก็เพราะว่ามีคนเพียงไม่กี่คนที่รู้ความลับนี้ ตลอดช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ ผู้คนมากมายปรารถนาจะล่วงรู้ความลับนี้ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ได้พบวิธีการเผยแพร่ความรู้นี้แก่ชาวโลก ฉันได้เห็นปาฏิหาริย์มากมายเกิดขึ้นจริงๆ ในชีวิตของผู้คน ทั้งในด้านทรัพย์สินเงินทอง การเยียวยาอาการเจ็บไข้ได้ป่วย การฟื้นฟูสภาพอารมณ์จิตใจ และการเยียวยาความสัมพันธ์ที่ร้าวลึก ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะการรู้วิธีใช้ความลับนี้ ความลับนี้คืออะไร บ๊อบ พรอกเตอร์ คุณอาจกำลังนั่งงงว่า แล้วความลับที่ว่านี้คืออะไรล่ะ แต่ฉันขอเล่าให้ฟังก่อนดีกว่าว่า ฉันไปเข้าถึงความลับนี้ได้ยังไง เราทุกคนล้วนมีชีวิตอยู่ด้วยพลังอำนาจอันไร้ขอบเขตชนิดหนึ่ง เราล้วนชี้นำตัวเองด้วยกฎข้อเดียวกัน นั่นคือกฎธรรมชาติ แห่งสากลจักรวาลที่ชัดเจนแน่นอน เสียจนเราไม่ประสบปัญหายุ่งยากใดๆ ในการสร้างยานอวกาศส่งคนไปดวงจันทร์ ทั้งยังกำหนดเวลาที่ยานอวกาศร่อนลงจอดได้โดยไม่ผิดพลาดแม้แต่เสี้ยววินาที ไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนใดในโลก อินเดีย ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สตอกโฮล์ม ลอนดอน โทรอนโต มอนทรีออล หรือนิวยอร์ก ทุกคนล้วนดำรงอยู่ด้วยพลังอำนาจชนิดหนึ่ง พลังอำนาจหนึ่งเดียว กฎข้อเดียวเท่านั้น คือกฎแห่งการดึงดูด บรรยายอ่านโดยครู Laksamee กฎแรงดึงดูดเนรมิตชีวิต